ก็ขอสวัสดีท่านท่านด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้มาอยู่ผมในอีเวนต์ เอ่อใหม่ประจำวันที่ สิบสาม นะครับ เดือนพฤศจิกา เป็นอีเวนต์การ์ดตัวใหม่นะครับ เป็น ไวท์อลิส นะครับ เอ่อ stat ถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวก็คือคุมเต่าที่มากที่สุดในเกมนะครับ ตอนนี้ก็คือ แปดสิบเอ็ด ส่วนลดขั้นต่อถึง เจ็ดสิบแปด เลยนะครับ โอกาสทอง เจ็ดสิบห้า ส่วนลดค่ามาทาง หกสิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับจี้ติดตัวเป็นเพิ่มค่าบันทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้ง โอเค แล้วก็จะเป็น skill ครับ สร้างสามหลัง แล้วก็จะย้ายไปจุดสตาร์ท มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โบนัสทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อีเวนต์ อ่ะ ไม่มีอัลบั้มนะครับ จะเป็นการรวมฟิกเอานะครับ S เออ ถ้าอัพเต็มบวกเจ็ดนะ ได้จี้ ได้จี้ชา เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าอัพเต็มยี่สิบห้านะครับ S ได้จี้ถ้วยชานะครับ ถ้าอัพเป็น S บวกบวกเจ็ด จี้ชาจะมีโอกาสมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือน เหมือนจี้ระฆัง power นะครับ แบบของผมที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ ของผมนี่ยังเป็นบวกห้าอยู่ โอเค จะเป็นอีเวนต์ลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์ผสม เออ Jackpot Festival นะครับ ก็ เอาไงดีอะ จะเป็นลูกบาศก์แมวนะครับ เวลหนึ่ง เวลสอง เวลสาม แล้วจะมีรวมเงา A บวก สองตัวนะครับ เงา A บวกกับ A บวกไปใดก็ได้ จะได้ ตัวนั้น S บวกนะครับผม จะมีแค่อลิส ยุนอา และเตียวเซียนนะครับ แล้วก็แจ็คพอตก็จะสุ่มเป็น เอ่อ พวกเงา พวกอลิส พวกอะไรพวกนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็น Jackpot Festival ผสมกับ เอ่อ ผสมกับอะไรนะ เป็น Jackpot Festival ผสมกับ อุ้ย ได้ตั้ง สามสิบ เลย ผสมกับ ลูกบาศก์นะครับ ทางหน้า ไลน์ Official ได้บอก ได้ประกาศไว้อย่างนี้นะครับ โอ้ย ข้างล่าง S โอเค เพชรหมดแล้ว โอเคครับผม เล่นครั้งที่หนึ่งได้ตังค์นะ ครั้งที่สองได้ ครั้งที่สองได้ลูกบาศก์เพชรครับ ครั้งที่สาม ครั้งที่สามผมไม่แน่ใจนะผม ครั้งที่สามเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับ Jackpot Festival X ลูกบาศก์แมวนำโชค เล่นกี่ครั้งเนี่ย เล่นครั้งที่สามได้ยี่สิบเพชรนะครับ ครั้งที่สี่ได้ สัวเอ้ยผงสี่สิบนะครับ เล่นครั้งที่ห้าได้ลูกบาศก์แมวเวลหนึ่งมาหนึ่งอันนะครับ โอเค ก็ สำหรับ เอ่อ เดี๋ยวจะมาผมเปิดลูกบาศก์แมวเวลสองมาเมื่อกี้นะครับ ได้ไวอลิสเอสมา ก็โชคดีไปเลย โชคดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับอีเวนต์นี้ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะมีเพชรนะครับ โอเค นี่ไวอลิสเอส ชื่อขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันได้เพชรหรือเปล่า ไม่น่าจะได้เพราะว่า ทางไลน์ไม่ได้ประกาศไว้ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เขาต้องไปบวกอลิสเอสก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดหาการ์ดผมเอาการ์ดไปรวม S ไปหมดแล้ว โอ้ไม่ติดเลย แสงไม่มีเลยนะครับ โอ้บีล้วนเลย โคตรแย่ เอาเงามาสักหน่อยดิ เงาเวรันดาเฉย อืม ได้อะไรตอนนี้ก็เอามาก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ต้องมาหาการ์ดกันก่อน นะครับ เพราะการ์ดในนี้เอา เอา เอาไปลงทุนการเปิดหาพวกเงาพวกอะไรพวกนี้ไปหมดแล้ว แล้วตอนกลางวันนี้ก็เปิดเล่นไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกจะเปิดหา หาอะไรอ่ะ จะเปิดหาพวกไอ ตัวอลิสนะครับ เผื่อมันจะฟุกได้แบบพวกตัวอื่น โอเค ลูกบาศก์แมวนะครับ เวลหนึ่งใช้ห้าร้อยผงนะครับ เวลสองได้ใช้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เวลสามใช้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ้ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อีเวนต์นี้ไม่น่าจะได้เพชรนะครับ อย่างที่บอกไป อยากเปิดลูกบาศก์ ลูกบาศก์ลายอะ ลองเปิดลูกบาศก์ลายให้ดูสักลูกหนึ่ง โอ้ยเดเวลสองด้วย โอเค เปิดเลย จะได้อะไร ได้ของกาก ไป เปิดไปเลยนะครับผม ทอง อันนี้ถือว่าแย่นะครับ โอเค เปิดรอไว้ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลอง เอ่อ รวมอลิสเอสนะครับ อ่ะนะครับ ก็มาต่อกันอีกทีนะครับ เมื่อกี้ตัดไปเพราะว่าไปทำการ์ดบวกมานะครับ เป็นอลิส ไปทำการ์ดบวกเวลยี่ห้ามานะครับผม โอเค จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของคลิปนะครับ โอเค ก็จะได้จี้น้ำชามานะครับ เอ้ย แล้วเราก็จะมารวมกันเลยนะครับผม โอเค จะเป็นการรวมฟิกนะครับ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับอลิสไว้อลิสนะครับ ตอนนี้ก็คงยังไม่เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าไม่มีการ์ดอัพแล้วครับ ตังก็หมดสำหรับอีเวนต์นี้ก็ทุ่มเทเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวรออีเวนต์แจ็คพอต ใหญ่ๆมาอีกทีก็ค่อยมาสะสมกันใหม่นะครับ เพชรก็หมดนะครับ จากห้าหกร้อยนี่เหลืออยู่แค่นี้จริงๆ เพื่อเพื่ออลิสโดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค ก็ อืม แล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มันเปิด เปิดใช้เพชรได้ผงคูณสองนะครับ ตามเพชรที่เราเปิดไปได้คูณสองเลยนะครับ ถึงตรงนี้จะไม่ได้เขียนนะ แต่มันคูณสอง นะครับผม แล้วก็ส่ง cover นะครับ ได้ ได้คะแนนของขวัญเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหม ได้ใบละห้าครับ สี่คน สี่คนก็ได้ สี่คนก็ได้หนึ่งกุญแจนะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะผมจะจะตอบให้หมดเลยนะครับ <laughs> โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ